สวัสดีครับ มาพบกับผมปอโตโยต้ากับการรีวิวรถยนต์โตโยต้าเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาชมรถ SUV ที่เป็นไฮบริด ที่ได้รับการตอบรับจากลูกค้าอย่างมากที่สุดเท่าที่โตโยต้าเคยขายรถยนต์ไฮบริดมาในประเทศไทย เป็นรุ่นไหนไม่ได้ครับ ต้องเป็นเจ้านี่ฮะ Corolla Cross Hybrid ซึ่งเจ้า Corolla Cross คันนี้เป็นรุ่นพิเศษที่มีจำหน่ายจำกัดแค่ 1,200 คันในประเทศไทยเท่านั้น ฟังไม่ผิดครับ มีแค่ 1,200 คันเท่านั้นจริงๆ เนื่องจากรุ่นนี้เป็นรุ่นเฉลิมฉลองครบรอบ 60 ปีบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทย เจ้า Corolla Cross ฉลอง 60 ปีโตโยต้านั้น ใช้พื้นฐานของรุ่นท็อปสุดก็คือ รุ่น Hybrid Premium Safety ที่มีราคาจำหน่าย 1,214,000 พัฒนา ตกแต่งเพิ่มเติมเป็นรุ่นฉลอง 60 ปี และราคาจำหน่ายของรุ่นเฉลิมฉลอง 60 ปีนั้น อยู่ที่ 1,224,000 บาท เรียกได้ว่าเพิ่มมาแค่ 10,000 บาท 10,000 บาทที่จ่ายเพิ่มขึ้น มีอะไรแตกต่างจากรุ่นปกติบ้าง วันนี้ผมจะพาไปชมครับ
เริ่มกันที่สีภายนอกของตัวรถเจ้า Cross 60 ปีจะใช้สีขาวมุกหลังคาดำซึ่งมีจำหน่ายแค่สีเดียวเท่านั้น หลังคาสีดำเป็นสีที่พ่นมาจากโรงงานเลยนะครับ เป็นสีดำเมทัลลิกดำเงานะฮะก็สีขาวมุกหลังคาดำจะทำให้รถดูสวยดูเด่นขึ้น และกระจกมองข้างยังพ่นสีดำเงามาด้วยเพื่อให้สอดรับกับหลังคาสีดำนะครับรถสีขาวมุกตัดด้วยสีดำของหลังคาและกระจกมองข้างก็ทำให้รถดูเท่ขึ้นจริงๆครับ ตกแต่งภายในโคมไฟหน้าด้วยการพ่นสีดำและวัสดุตกแต่งสีโครเมียมซึ่งแตกต่างจากรุ่นปกติที่ใช้วัสดุตกแต่งสีฟ้า ภายในโคมไฟหน้าสีดำหลังคาสีดำกระจกมองข้างสีดำมันทำให้ รถเนี่ยมันดูไปในแนวทางเดียวกัน ตกแต่งกระจังหน้าด้วยคิ้วโครเมียมเพื่อเพิ่มความโดดเด่นให้กับด้านหน้าของตัวรถ ซึ่งแตกต่างจากรุ่นปกตินะครับที่เป็นกระจังหน้าสีดำเงาเพียงอย่างเดียว ล้ออลลอยขนาด 18 นิ้วซึ่งเป็นขนาดเท่าเดิมลายเดิมแต่พ่นสีเทาดำเพื่อเพิ่มความดุความเท่ให้กับตัวรถมากขึ้น ด้านท้ายรถ เปลี่ยนมาใช้คิ้วฝากระโปรงท้ายสีดำตัดกับโลโก้ Corolla Cross สีเงิน ก็จะทำให้ท้ายรถดูโดดเด่นมากขึ้นครับ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือสัญลักษณ์ฉลองครบรอบ 60 ปี บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ซึ่งติดตั้งสัญลักษณ์ฉลอง 60 ปีไว้บริเวณแก้มด้านข้างของตัวรถทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา ขับไปไหนก็รู้เลยครับว่าคันนี้ฉลอง 60 ปีโตโยต้าประเทศไทย มีจำกัดแค่ 1,200 คันเท่านั้น รุ่นนี้ปรับเปลี่ยนโทนสีภายในของตัวรถใหม่ เดิมออกเป็นสีโทนไวน์แดง สำหรับรุ่นฉลอง 60 ปี ออกเป็นสีทูโทนครับ เป็นสีดำตัดสีครีม และเบาะหนังเป็นแบบเบาะหนังเจาะรู หัวหมอนยังปั๊มโลโก้ฉลองครบรอบ 60 ปี และเบาะด้านหลังก็เป็นคอนเซปต์เดียวกันกับเบาะด้านหน้าครับ ก็เป็นสีทูโทนเช่นกัน และด้านหลังยังมาพร้อมกับที่ติดตั้งเบาะเด็ก ISOFIX เพื่อความปลอดภัยกรณีที่มีเด็กโดยสารไปด้วยบริเวณแผงประตูด้านข้างทั้ง 4 บาน โตโยต้าเดินด้ายสีแดงเพื่อสร้างอารมณ์ความรู้สึกสปอร์ตให้มากขึ้น ซึ่งแตกต่างจากรุ่นปกติครับในวันส่งมอบรถยนต์ ลูกค้าจะได้รับกล่องกุญแจแบบพิเศษมาพร้อมกับ Apple AirTag และพวงกุญแจ มาพร้อมกับใบเซอร์เพื่อเป็นการขอบคุณลูกค้าที่ได้ตัดสินใจซื้อรถยนต์รุ่นพิเศษฉลองครบรอบ 60 ปีโตโยต้าด้วยครับ สรุปเลยก็คือรุ่นฉลองครบรอบ 60 ปีมีจำกัดแค่ 1,200 คันเท่านั้น และตัวรถจะเป็นสีขาวมุกหลังคาดำ โดยราคาเพิ่มขึ้นแค่ 10,000 บาท ลูกค้าจะได้ล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วที่เป็นลายเดิมแต่ทำสีเทาใหม่ กระจกมองข้างพ่นเป็นสีดำเงา จากเดิมที่เป็นสีเดียวกับตัวรถ และมีสัญลักษณ์รุ่น 60 ปีด้านข้าง ติดตั้งให้บริเวณแก้มซ้ายขวารถยนต์ ด้านหน้ายังมีกระจังหน้าสีดำเงาพร้อมคิ้วโครเมียมติดตั้งมาให้จากโรงงานและภายในเปลี่ยนเบาะเป็นเบาะหนังสีดำดีไซน์ใหม่ทูโทนตัดกับสีครีม และด้านท้ายยังตกแต่งด้วยคิ้วฝาท้ายสีดำเงา สุดท้ายมาพร้อมกับกล่องกุญแจแบบพิเศษและ Apple AirTag พร้อมด้วยพวงกุญแจ 10,000 บาท คุ้มมากครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับการตกแต่งทั้งภายนอกและภายในที่ผมพาไปชม รวมถึงพวงกุญแจ และ Apple AirTag ที่ทาง Toyota มอบให้สำหรับรถยนต์รุ่น 60 ปีรุ่นนี้ กับส่วนต่างราคา 10,000 บาทเท่านั้น แลกกับความ limited ที่มีแค่ 1,200 คันในประเทศไทย ผมว่ามันคุ้มค่ามากๆ จะซื้อรถทั้งที ขอให้มัน limited มันเท่กว่าใช่ไหมครับ ยังไงถ้ารับชมคลิปกันแล้ว อยากให้มันชมรถจริงๆ ได้ที่โชว์รูมนะฮะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ด้วยสำหรับคลิปหน้า ผมจะพาไปชม รถโตโยต้าเด็ดๆ อีกแน่นอนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย